ในขณะที่หลายต่อหลายคนกำลังเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง แต่กลับมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยเรียกร้องสิทธิ์ใดๆ
Laso wo song wet ko fa biang.
และทำหน้าที่ที่เกินกว่าหน้าที่ ตำรวจตระเวนชายแดนในวันที่ผู้คนได้กลับไปอยู่กับครอบครัว แต่เรายังคงปฏิบัติหน้าที่ สำหรับพวกเราแล้ว บ้านมีไว้ให้คิดถึง เพื่อปกป้องผืนป่า จากกลุ่มค้าไม้เถื่อน ค้ามนุษย์ และยาเสพติด รวมถึงปกป้องชายแดน อธิปไตยของไทยมีคนเคยบอกว่า ชีวิตของตำรวจตระเวนชายแดนนั้น เป็นพวกร่างเดียว แต่มีหลายวิญญาณ ในทุกๆภารกิจของพวกเรา เราทำด้วยคำคำเดียว นั่นคือคำว่า เสียสละ คำที่ใช้นำหน้าพวกเราเสมอมา และย้ำให้ระลึกตลอดเวลาว่า ความผาสุกของประชาชนอยู่เหนือชีวิต และความเหนื่อยยากของตำรวจตระเวนชายแดนทุกนาย